สวัสดีครับพบกับผมครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมที่มาถึงแล้วนะครับยายจำลองนะครับ ก็จะไปขึ้นรถของพี่นาทีนะทุกคนนะครับ นี่เลย อ่าพี่แดงนะครับ เปิดคลิป
ต้องไปแล้ว
อ่า FC พี่นาทีมาแล้วนะครับ
ก็ไม่มีใครไปบุก
อ่าพี่บัตรนะฮะ
โอ้วันนี้เลี้ยงข้าวมื้อนี้เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว
อ่าพี่นาทีมาแล้วนะครับ
นะเราคุยแอดบัตรสัมภาษณ์แอดบัตรว่าเออวันนี้เราจะไปด้วยกัน
อ่า อ่าอ่า
นะครับเราไปอยู่นักศาสตร์ด้วยกันไปเฮฮาด้วยกันแอดเบนไม่ได้มาแอดเบนอยู่ลูก
อ่าโอ้ยอยากรู้
อะไรกัน เอออะไรจ้างพงอ่ะ
น่าจะไปแล้วนะครับ
อะไรจะอยู่เฝ้าบ้านดูแลลูก
ตาเขาน่ะนะ
ฮะ แล้วไหนไหนบอกว่ารอกันโอ้โห
ไปแล้วเบานุก็ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ฮะ
เบานุก็ไปแล้ว
แบบเมื่อกี้นี่บอก
ไปเมื่อกี้
ลงเหมือนเดิมน้ำแข็งด้วย
เหมือนเดิม โคก
เออ เราไปถึงนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวก่อนย่า
ไปเมกะบี้
พี่บัตร
อ่าครับ
อ่า
นะ
เดี๋ยวแวะกินข้าวตรงนี้เพราะว่า
รถจำจะไปแล้ว
ครับผม
เขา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 สารเก้าโมงเราไม่ต้องรีบไปเราไปกินข้าวกันก่อนอ้าวคุณนั้นเกเรียน
อ้าว
คุณครูครับ คุณครู
อ่าจำลองนะครับ
นี่อ่ะย้ายติดกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
ครับ
ครับบอกก่อนนั่งได้หลายคนอยู่ไปคุณสารที่เดินทางไปนะครับ
อืมโถ
ยายนะแดงนะคะที่โตแอดบัตนะคะ
นี่ครับ ข้างหลังมีเสริมนะครับที่นั่งนะครับ
เสริมเสริม
โอ้มีเสริมนะครับ
เหมือนเป็นรถตู้นะครับ
อันนั้นนะ
นั่งได้
อืม
มาต่อ
เยอะเลย
ปลุกไปปลุกแมงคพูนะเจ้า
อืม
เพื่อนกัน
พี่แดงว่าไง พี่แดงเงียบๆอยู่นะฮะ
คุณก็
โอ้แมงตะปูถ้าป่านนี้ถ้ายังไม่ตื่นก็แล้วเลยเท่านั้นแหละครับ
ถ้า ถ้าตั้งใจไปก็ต้องลุกแล้วค่ะ
เอานะ
ไม่ต้องรอให้ใครไปปลุกหรอกเรา
ไม่ไม่ไม่นั่นแล้ว
โอเคเอาเอาเอา
ตั้งใจแล้ว
แมงตะปู
น้ำราดเนาะให้ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวไปเลยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
แมงตะปูถ้าเขาถ้าเขาจะตื่นเขาตื่น
ใส่ได้ไม่ยังใส่ไม่ได้ก็ไปข้างหน้าก็ได้
มาแต่เช้าแล้ว
ผู้ช่วยวะ
ฮะ หูหูสวย
ได้ยินไหมหูอ่ะได้ยิน
หู
เอ้า
ได้ยินไหมหูอ่ะ
ได้ยินบ่หูเอาได้ยินบ่หู
อ้าว
นะครับ ฮะ
เนี่ยไม่รอให้ไม่รอให้มา
อ๋อแยมร้องให้มานะครับทุกคน
เออไม่รอให้ไม่รอให้มา
อ่ะ
นาทีรอ
เออ
นะครับโอ้โห
จังเลย
ได้ยินบ่หู
อันนี้ไม่รอให้
นะครับ ได้ยินบ่
วันนั้นไม่รัก
นะครับ
วันนี้
รถได้
ฮะ
วันนี้จะแต๋วแตกหนึ่งวันที่หน้าศาลนะจ๊ะ
อย่าบอกนะ
เสีย เออ
วันนี้จะแต๋วแตกหนึ่งวันที่หน้าศาลนะจ๊ะ
เออ
ได้ยินเบา
อย่าบอกเดี๋ยวจะใส่วิกอะ
เอ๊ะ นาที
นะ
เขาบอกว่าได้ยินเบาหู
เออ
ได้ยินบอกหูเนี่ย
อืม
นี่ไง
หูเนี่ย
เออเออ
อ่ะแม่ไลฟ์สดอยู่บอกได้ยินบอกหูเนี่ยหูดูหูเนี่ย
ได้ยินบ่หูใช่ไหม
พร้อมกันพร้อมกันยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอาไงครับ
พร้อมก็ไปครับผม
อ่ะ ไปไปขึ้นเลย ขึ้นก็เอาเบาเอาเอาเบาะนั่นเลยเหรอ
อ๋อไปรถไปรถของแอดบัตรนะครับผม
อ้าวไม่ต้องร้องไห้น้องพลอยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เพราะว่ารถของพี่นาทีก็
ไม่ต้องร้องไห้น้องพลอย
อะไรคือเดินไปรถเปะกระเปะแท้
ค่อนข้างเยอะแล้ว
เพราะเพราะเพราะว่ามันทำงานหนักมันเฒ่าแล้ว
โอ้
เข้าแล้ว
บ่มีบ่มีเสือมากระแรงครับ
มาดูก่อนนะครับผมดูก่อนดูก่อน
อ้าวบ่มีเสือ
มันคือหยางคือมากระแรง
เสือมากระแรง
เสือ เสือมากระแรงคือเสือใน
เสือพ่วง
ย่าย่าที่ไปกับรถใครครับ
อ๋อไม่มีถุงใน
ครับ
โอ
โอเคป่ะ
้
เสือมากระแรงเนี่ยมันมันคือเสือมากระแรงเลยเอิ้นซื้อมันเสือมากระแรง
เอาไอเดียยังไม่ตื่นมาลูก
กำลังตื่นนั่งมาแล้ว
ไปใครจะนั่งหลัง
อ่าครับสรุปนะครับ FC แมงนาภูไม่ทันรถขบวนสุดท้ายนะครับ
โอ้น่าจะไม่ทันเนาะเพราะว่ายังไม่ตื่นเนาะ
ไม่ทันหรอกครับ อ่าไม่เป็นไรขอให้หลับฝันดีนะครับ
ไปสิ
ไปมั่งไปยากลูก
ก็ไปไปกับแอดบัตรนะครับผม
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไม่ต้องไลฟ์ใช่ไหม ไอ้กระบี่
สวัสดีครับ